สวัสดีครับ ท่านสมาชิกที่ว่า ชื่นชอบ ในพืชเกษตรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ พืชเศรษฐกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คือสะตอนะครับวันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับ สะตอเกาะใหญ่ครับนะนะครับเริ่มต้นนะครับ เวลาเราจะปลูกสะตอหลายคนอาจจะมองว่าสะตอเวลาเราปลูกนั้น เราต้องใช้เม็ดที่มันเป็นเม็ด เม็ดสุกนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สะตอครับเราใช้เม็ดเก๋ที่ มันมีความเก๋เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็สามารถพอได้นะครับพอถ้าเป็นเม็ดสุกเลยนะครับ มันจะมีความหอมนะครับพอมีความหอมปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้พวกหมดแมลงเนี่ยมันมากินก่อนที่ จะออกนอนะครับนี่ครับผมจะพามารู้จักกับตอ เกาะใหญ่นะครับสะตอเกาะใหญ่นะครับจะมีลักษณะเด่นของเม็ดก็คือ จะมีความเรียวนะครับเมื่อเราปอกเม็ดออกนะครับ ปอกเปลือกอะไรถึงกับปอกเจี๊ยนี่ครับนี่ก็เรียกว่าเจี๊ยถ้าบางท่านก็เรียกเยื่อ เยื่อคุ้มเม็ดนะครับ แต่ว่าทีนี้เขาเรียกว่าเจี๊ยครับ อ่านะครับเห็นนะครับ ท่านจะเห็นว่า สะตอที่นี้จะมีความเรียวนะครับอ่ามีความเรียวนะครับ อ่าที่สำคัญนะครับมาโชว์กันก่อนนะครับไม่ใช่ว่านั่นนะครับ การันตีครับนอกจากจะมีความหวานความมัน ความกรอบเลยนะครับถ้าตอก็ใหญ่ครับไม่มีนอนนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนอนนะครับนี่นะ นี่คือ อ่าสะตอเวลาเราพอท่านจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นตาอยู่นิดนึงครับนี่ก็คือส่วนที่เป็นแตกโยดแล้วก็แตกรากนะครับมันจะแตกโยดแตกรากตรงนี้นะครับนะอ่านะครับอ่านี่ให้ได้นะครับให้ชัดๆนะครับ ถ้ามีนอนนะครับในนี้จะมีนอนนะครับอ่าถ้าที่ว่าเราเห็นเรามีนอนนอนจะไตอยู่ในนี้ครับแต่ทีนี้ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีนอนครับการันตีครับถ้าเป็นสะตอก็จะเทจะไม่มีนอนนะครับอ่านะครับ อ่า เรามาต่อกันเลยครับ ถ้ายังปลูกติดไหมกับปลูกติดนะครับนะนี่เสกเนี่ยยังปลูกติดกับฟอร์ดเสกนี่มันไม่มีรางทีนี้สามารถปลูกติดเลยนะครับอ่าแล้วก็พาไปใส่ไว้ ทำไม หลายคนสงสัยว่าเออ เราต้องเอาเม็ดไปแช่น้ำอ่านะครับ ผมจะบอกให้นะครับข้อมูล นะครับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับ สะตอนะครับ ผลของมันเนี่ยครับอยู่ในจัดว่าอยู่ในพืชตระกูลถั่วนะครับอ่าผลของสะตอครับจัดในพืชตระกูลถั่วนะครับพอจัดอยู่ในพืชตระกูลถั่วเนี่ยครับ อ่าท่านสมาชิกครับเมื่ออยู่ในพืชตระกูลถั่วเนี่ย ถั่วนะครับเวลาเราไปผ่าปลูกครับง่ายสุดคือเราต้องแช่น้ำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะตอก็ยังเหมือนกันครับสะตอยาวๆก้องก็ยังครับถูกแห้งเลยครับ ก่อนที่เราจะพาไปลงดินนะครับเราจะต้องแช่น้ำไปก่อน อย่างน้อยๆก็คือสิบสองชั่วโมงครับนะครับหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินนะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเม็ดมันจะเต็งออกมานะครับถึงมันจะออกนอกน้อยๆครับถึงเราก็จะพาไปปลูกนะครับอ่านะครับนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาปอกให้เลยกันอีกนะครับ นี่เป็นสะตอ พันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ไม่มีคนสงสัยถามว่าตอเกาะใหญ่ครับ สามารถติดตามได้ไหมติดตามได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ เพราะถ้าติดตามหมดเลยครับ ประสิทธิภาพของสตอนี่ครับจะหายไปนะครับเราก็ไม่สามารถการันตีว่า มันเป็นตอเกาะใหญ่แท้หรือไม่นะครับแต่ว่าผมจะแนะนำว่าให้ท่าน ไปหาเม็ดพันธุ์ที่ต้นเมมันอายุเกินสามสิบปีขึ้นไปนะครับถ้าเม็ดพันธุ์ที่ต้นเมเกินสามสิบปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นสตอเกาะใหญ่พันธุ์แท้นะครับอ่า เราได้เอา เม็ดสตอแช่น้ำแล้วนะครับอ่าแช่น้ำแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเม็ดท่านจะเห็นว่า มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับมันจะเต็งขึ้นนะครับวิธีการเพาะครับเมื่อเราดินใส่ถุงนะครับท่านทำไมครับนี่ดินใส่ถุงนะครับ ดินใส่ถุงเสร็จแล้วนะครับวิธีการลงก็คือเราเอาเม็ดนะครับ ปักลงไป ครึ่งนึงครับ ปักลงไปครึ่งนึงครับของถุงครับ แล้วก็ วางไว้เลยนะครับ ก็จะวางไว้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามวันนะครับอ่าสามวันพอสามวันผ่านไปนะครับอ่าลักษณะสตอก็จะงอกรากขึ้นมานะครับรากก็จะยาวประมาณนี้ครับอ่าเนี่ยครับรากก็จะเริ่มยาวออกมานะครับรากก็จะเริ่มยาวออกมา และหลังจาก หลังจากนั้นนะครับ อ่าเมื่อประมาณสักห้าวันผ่านไปนะครับ อ่าสตอก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้ครับ ท่านทำอย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือจะเป็นเม็ดมันยังอยู่เลยนะครับเม็ดตอก็ยังมีอยู่เลยแต่ก็จะแตก แตกนี่ขึ้นมาครับ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะครับท่านจะเห็นนะครับชั้นที่หนึ่งแต่ที่ อ่ายอดเล็กๆนะครับก็มันจะแตกชั้นที่สองครับ ก็มันจะแตกชั้นที่สองนะครับ อ่าเมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งสัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นนะครับนี่ก็คือสตอที่ผ่านมา อ่าอยู่สิประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อ่าหนึ่งเดือนนะครับท่านสมาชิกเห็นไหมครับ นี่แตกชั้นสองชั้นสาม นะครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหนึ่งยอดนี้ครับจะแตกเป็นชั้นที่สี่ อ่าสตอเมื่อแตกได้เทชั้นนะครับแต่เทชั้นเนี่ย ก็สามารถพาไปลงลงลุ่มได้นะครับก็สามารถพาไปลงลุ่มเพื่อปลูกได้โดยปกติแล้วสตอนะครับจะต้องไม่เกินหกสิบวันเราจะพาไปลงลุ่มนะครับเพราะว่า มันจะทำให้การเจริญเติบโตในต่อเนื่องครับแต่ถ้าเมื่อไรที่เราพักไว้ในทุ่งนานเกินนะครับ ถ้าเราพักไว้ทุ่งนานเกินเนี่ยสตอเนี่ย ก็จะ หยุดการเจริญเติบโตช่วงขณะนึงนะครับอ่านะครับนี่ก็คือกระบวนการของการเพาะสตอ เพื่อให้มีความเจริญเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมาชิกครับ ผมมีความเชื่อเหลือเกินว่าสตอจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ อีกประเภทหนึ่งของภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะสตอเกาะใหญ่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นเมืองสตอพันธุ์ดีที่ได้รับการขนานนามจาก คนทางในจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกที่ต้องการอ ลองชิมนะครับตอนนี้ก็สามารถมาชิม มา ซื้อ มาบริโภคกันได้นะครับที่เกาะใหญ่นะครับหรือว่าจะ สั่งซื้อแล้วก็ผ่านกระบวนการขนส่งก็อย่างได้นะครับเพราะตอนนี้เรามีการขนส่งที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เรามาช่วยกันสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นนะครับ สินค้าชุมชนที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ